คอยลูบหลานทั้งหลายถ้าคุณไหนมันจนก็คอยหายจนเทียถ้าคุณไหนมันรวยก็คอยรวยจริงๆไปเีียยู่มันคนย,ยืนไ้เป็นลูกหลานเลยรับพรจากหลวงพ่อคุณเสร็จแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์สาธุกันมาด้วยนะครับวันนี้จะได้รวยๆเฮงๆกับเขาบ้างนะครับและสำหรับเมื่อวานนะฮะใครถูกรางวัลก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ เราไปดูงวดของวันนี้นะครับแอดมีเลขอะไรที่น่าสนใจบ้างและสำหรับเลขนะครับที่เขาได้เน้นกันตามกลุ่มลน์ต่างๆก็มีดังต่อไปนี้นะครับ ุคู่ผมก็ได้ทำการจับคู่มาให้มีเลขดังต่อไปนี้นะครับ คำเตือนนะครับคลิปนี้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับไม่ได้การันตีว่าจะถูกเสมอไปนะครับเลขมันมีเข้ามีหลุดนะครับโปรดใช้สติในการรับชมนะครับสำหรับชุดเลขบนล่างก็มีดังต่อไปนี้นะครับและเลขเด่นตรงเป้าสำหรับสายวิ่งนะครับก็มีดังต่อไปนี้ ชอบตัวไหนก็จิ้มกันได้เลยนะครับยังไงก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะครับอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับแจกแนวทางเลขทุกๆวันแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ